คุณลุงมีธุระที่จะ ไปอีกเมืองหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวยังไงตามป้านิดมาดูว่าบรรยากาศ สถานที่ ที่ป้านิดและคุณลุงผ่านจะมีบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างค่ะ โปรดติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมียฝรั่งฝั่งอเมริกาค่ะ ฝนตกนะคะ แล้วลมพายุแรงด้วยนะคะ เพิ่งจะ หยุดฝนนี่เองนะคะ ตั้งแต่เช้ามืดเมื่อวานแล้ว เมื่อเช้าไฟดับนะคะ เดี๋ยวมาชมบรรยากาศกันค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้กำลังจะเลี้ยวเข้าเมืองเล็กๆแห่งนี้นะคะ เมืองนี้เป็นเมืองเล็กกว่า เมืองที่ป้านิดอยู่ แล้วเป็นเมืองแห่งเกษตรกรรมเช่นเดียวกันค่ะ อ่าดูบรรยากาศข้างทางตอนนี้นะคะ เริ่มเขียวชอุ่มแล้วนะคะ เกษตรกร ก็ ทำการเพาะปลูกแล้วค่ะ กำลังเริ่มเขียวค่ะ
The woman sits in the back of that bank.
เนี่ยค่ะ
Her son named Stephen, her son.
หมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้นะคะ ก็มีความสวยงาม
I was talking to myself.
เพราะเป็นช่วง ฤดูร้อนค่ะ คุณลุงมาแบงค์ที่เมืองเล็กๆแห่งนี้นะคะ เมืองเล็กๆแห่งนี้เป็นเมืองที่เล็กกว่า เมืองที่ป้านิดอยู่นะคะ แต่ว่า คุณลุงเขาเคยอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้กับคุณพ่อคุณแม่ของคุณลุงนะคะ ก่อนที่คุณลุงเองจะย้ายไปอยู่ที่ เมืองปัจจุบันนี้นะคะ เมืองเล็กๆแห่งนี้ก็เช่นเดียวกัน เป็นเมืองเก่าแก่ร้อยกว่าปีมาแล้วเช่นเดียวกันค่ะเพื่อนๆ และคุณลุงเขาก็เรียนจบ ชั้น มัธยม ที่นี่นะคะ แล้วคุณลุงก็ ย้ายไปอยู่ที่ เทนเนสซีค่ะ เทนเนสซีก็จะเป็นเมืองแห่งการศึกษาในสมัยก่อนค่ะ คุณลุง อยู่นี่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะ ไปอีกเมือง เสียงดังนิดนึงนะคะ บรรยากาศข้างทาง บ้านนอกแห่งนี้ก็จะ ร่มรื่นสวยดีนะคะ เส้นทางตรงนี้ เป็นเส้นทางถนนหลวง เส้นทางเก่านะคะเพื่อนๆค่ะ และก็เลิกใช้ไปนานแล้วค่ะ ส่วนฝั่งขวามือของป้านิดที่เราเห็นรถวิ่งสวนมาอยู่นั่น เป็นถนนทางหลวงสายใหม่ค่ะ ตลอดสองข้างทางก็จะมีความเขียวขจีร่มรื่นแบบนี้นะคะ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นฟาร์มของเกษตรกรที่ ได้เพาะปลูกไปแล้วนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้าวโพดนะคะ แล้วก็เป็นถั่ว เป็นฟาร์มถั่วบางส่วนค่ะ และนี่ก็เป็นเมืองเล็กๆ มีบ้านไม่กี่หลังคาเรือนนะคะ ที่นี่เป็นเมืองเล็กมากค่ะ แต่บ้านเรือนของประชากรนั้นมั่นคงแข็งแรง แบบนี้ค่ะ ทางด้านซ้ายทางด้านขวามือก็จะเป็นโรงงานเกี่ยวกับผลิตผลของข้าวโพดค่ะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่า เกือบทุกที่นะคะสองข้างทางของเขาจะมีต้นไม้ แบบนี้นะคะในช่วงสปริงแล้วก็ซัมเมอร์ค่ะ ช่วงฤดูใบไม้ผลิแล้วก็ฤดูร้อนของที่นี่ก็จะต้นไม้เยอะนะคะ เราก็ออกเดินทางต่อค่ะ คุณลุงมีหน้าที่ขับรถ ตอนนี้คุณลุง ชูสองนิ้วให้ด้วยนะคะเพื่อนๆ
ตอนนี้เราเข้ามาในตัวเมืองอีกเมืองหนึ่งนะคะ เมืองแห่งนี้สมัยแต่ก่อนนู่นจะเป็นเมืองที่มีความเจริญรุ่งเรืองมากค่ะ แต่ว่าในปัจจุบันนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับเมืองอื่นๆเลยค่ะ เพราะ มีการปิดตัวของห้างร้านค้าทั้งหลายนะคะ ทั้งๆที่เมืองนี้น่าจะเป็นเมืองที่เจริญรุ่งเรืองกว่าปัจจุบันเนี่ยค่ะ ก็ยัง คงสภาพของความเป็นเมือง ที่เจริญรุ่งเรืองอยู่นะคะ แต่ตอนนี้ก็ไม่แน่ใจว่าทำไมเหมือนกัน แต่มีอีกเมืองหนึ่งที่เจริญเติบโตพัฒนาควบคู่มากับเมืองนี้ โอ้เมืองนั้น เจริญรุ่งเรืองมากค่ะ เดี๋ยวนี้ผู้คนอพยพไปที่โน่นค่ะ
เพื่อนๆก็จะยังคงเห็น ต้นไม้ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นต้นเมเปิลนะคะเพื่อนๆ ทั้งเมเปิลเหลือง เมเปิลแดง เมเปิลเขียวนะคะ เขาก็ปลูกกันในแต่ละบ้านทำให้ดูแล้ว สดชื่นที่เห็นด้านขวามือของป้านิดจะเป็นศาลากลางของเมืองนี้นะคะ แล้วตึกรามบ้านช่องที่เห็นอยู่นี่ส่วนใหญ่ก็ปิดตัวลงนะคะ สำหรับเมืองที่สมควรจะเจริญรุ่งเรืองมากกว่านี้ แต่ว่าตอนนี้ ห้างร้านต่างๆปิดตัวกันลงไปเยอะค่ะ แต่ดูความอลังการของ ตึกอาคารของเขานะคะ น่าสนใจมากเลยทีเดียว ป้านิดกับคุณลุงมาเมืองนี้ ก็เพื่อที่จะ มา ที่แบงค์นะคะ มาที่ธนาคาร แต่ปรากฏว่าธนาคารส่วนใหญ่ก็ปิดปิดตัวลงแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคุณลุงก็จะต้องไปตามหาธนาคารที่คุณลุงเขาต้องการ อีกเมืองหนึ่งค่ะ ถนนไม่ดีนะคะเพื่อนๆ แล้วในที่สุดคุณลุงก็มาเจอแบงค์ที่คุณลุงต้องการแล้วนะคะ อยู่ในเมืองนี้แหละ แต่ว่าอ่ามันอยู่อีกฝั่งหนึ่งของเมืองอะนะคะ อยู่คนละทิศนะคะ เพราะฉะนั้นตามหาค่อนข้างที่จะยากหน่อยนะคะเมืองนี้เนี่ย เป็นเป็นเมืองที่เจริญเติบโต มา กับเมืองอีกเมืองหนึ่งนะคะ เมืองโน้นเรียกว่าเมืองบลูมิงตัน ส่วนเมืองนี้เรียกว่าเมืองลินคอล์นนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วสองเมืองเนี่ยลินคอล์นกับบลูมิงตันเนี่ยเขาจะเติบโตขึ้นมาคู่กันนะคะเพื่อนๆค่ะแต่ด้วยเหตุผลกลใดไม่ทราบนะคะ เมืองเล็กเมืองนี้ กลับกลายเป็นเมืองที่ด้อยการพัฒนาลงเยอะนะคะ ทั้งๆที่ ตึกรามบ้านช่องธุรกิจต่างๆที่นี่ เขามีพร้อมนะคะ แต่ปรากฏว่าเมืองบลูมิงตันซึ่งเป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งนั้นเนี่ยกลับเจริญรุ่งเรืองมาก ผู้คนอพยพเข้าไปสู่เมืองนั้นทำให้เมืองนั้นกลายเป็นเมืองที่ใหญ่มากเลยนะคะ ตอนนี้นะ ส่วนเมืองลินคอนเมืองนี้กลับกลายเป็นเมืองที่เงียบสงบเงียบเหงามากก็ว่าได้ค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะออกจากเมืองลินคอล์นเพื่อที่จะมุ่งหน้าสู่ถนนอีกสายหนึ่ง กลับบ้านกันแล้วค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปป้านิดในบรรยากาศบ้านนอกอิลลินอยส์หรือแม้แต่บรรยากาศในเมืองกลางเมืองใหญ่ที่ป้านิดเข้าไปทำธุระเข้าไปช้อปปิ้ง ก็ฝากเพื่อนๆติดตามช่องเมียฝรั่งฝั่งอเมริกาไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์เพื่อนๆผู้ติดตามผู้รับชมใหม่ป้านิดก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้านิดค่ะ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะป้านิดออกอากาศคลิปพรีเมียร์ทุกวันเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีประเทศไทยสำหรับช่องนี้ค่ะเมียฝรั่งฝั่งอเมริกาค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะบาย.